คดียาเสพติดเนี่ยมันถูกมาใช้เป็นเครื่องมือในหลาย ๆ เรื่องด้วยซ้ำไป คนบางคนไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย เป็นชื่อเสียกลายเป็นฉายายุทธตู้เย็นมาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ <laughs> ตายายสองคนอายุ70กับ60กว่าอยู่ที่อยุธยาลูกถูกจับด้วยคดีอย่างอื่นและได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
กำลังจะกลับตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปที่บ้านคิดว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติดตำรวจที่แรกบอกยิงขู่ตากับยายอยู่กันสองคน
ครับ
ก็คิดว่ามีโจรจะมาปล้น
ครับ
ก็เลยยิงสวนไปทีนึง
มันเริ่มต้นยิงขู่เลยเหรอ
และเขาก็เลยเอาตำรวจก็เลยซัดหากระสุนเข้าไปตากับยายก็ไปแอบอยู่หลังตู้เย็น
จนตู้เย็นเนี่ยพรุนไปหมดจนจำภาพนั้นได้
ก็ ตู้เย็นพรุนเลย และในที่สุดก็รอดตายได้เพราะตู้เย็น
ครับ
แล้วก็เอาไปฟ้องศาลในที่สุด
ครับ
ตอนหลังเนี่ยคุณยงยุทธก็ซื้อตู้เย็นมาเปลี่ยนให้
บ้าซื้อตู้เย็นมาเปลี่ยนให้เนี่ยนะ
อ้าวก็ทำเขาเสียหายอ่ะ
ครับ
แล้วในที่สุดพอขึ้นศาล ก็ปรากฏว่าตากับยายไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยลูกที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษก่อนที่จะออกมาเนี่ย ก็จะดูประวัติก็ปรากฏว่าแพทย์ได้ไปตรวจในร่างกายเนี่ยไปพบว่ามีสารเสพติดอยู่ตัวหนึ่งพอเป็นเช่นนั้นก็เลยสันนิษฐานว่าโอ้บ้านนี้ใช่เลย
บ้า
ตำรวจก็ไปสารภาพกับศาลตกคำว่าไม่ไปตัวหนึ่งไม่พบสารนี้ในร่างกาย
ตายายคู่นี้เกือบจะตายเนี่ยนะ
นั่นแหละครับ